สวัสดีครับท่านสมาชิกขอแสดงความดีใจเฮกันทั้ง นอกจอหลังจอนะครับนะ <laughs> เห็นไหมครับเวลาบทมันจะเข้ามาก็เด้งทั้งบนทั้งล่างนี้นะครับนะศูนย์สอง ผลออกอะไรนะท่านสมาชิก สี่ศูนย์สองเสียดายนะอาจารย์วางห้าศูนย์สี่นะครับข้างล่างห้าสี่นะครับนะ เต็มเต็มก็บอกเน้นห้าไงเน้นห้า เน้นห้าใบนี้เน้นห้ากับเจ็ดแต่เน้นห้านะครับแต่เข้าสองช็อตเลยเนี่ย นะครับเต็มเต็มหวยราวนะครับนะอ่าใบที่สองนี่ไง วางชุดเน้นมันไป ไปแยกนะน่าจะเป็น น่าจะเป็นห้าสี่ห้าสี่ศูนย์สองนะครับ <laughs> น่าจะเป็นตรงนี้วางสองก็ดีไปเนี่ยโอ้ ไปวางห้าก็มันก็มาสองตัวจริงท่านจะวิกแต่เน้นห้านะ นี่ตัวนี้ก็มาบอกว่าเน้นตัวนี้เน้นให้ตัวนี้เนี่ยนี่นี่นี่เน้นเน้นสองหางนี่เน้นให้เน้นหนังเนี่ย ให้เน้นเน้นเลยว่างั้นเนาะเนาะเลยว่างั้นนะโอ้ ขอแสดงความดีใจท่านจะไปยิกด้วยเนอะเออนานๆโป๊ะแตกบนล่างเลยนะล้างแค้นเดี๋ยววันศุกร์เอาต่อนะท่านจะไปยิกเออขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ นะครับนะ ใครสนใจก็คอยติดตามวันนี้จะมาให้ตัวเลขเลยนะครับร้อยสิบหน่วยนะครับนะร้อยสิบหน่วยอ่ะท่านขอบัญชีมาก็บัญชีนี้อาจารย์ก็ใครจะ ช่วยก็ได้ไม่ช่วยก็ได้แล้วแต่ใจทาเพราะว่าอาจารย์จะไป ไปช่วยหญิงคนหนึ่งในสมาชิกนี่นะครับนะตอนนี้เขาเดือดร้อนนะครับขอความช่วยเหลือเราก็ให้เป็นของนะครับไม่ได้ให้เป็นบัญชี ถ้าให้เป็นเงินถ้าใคร อยู่บ้านใกล้เรื่องแคงเอออยู่จังหวัดเลยนะครับ เข้าไปดู น้องเขาลำบากมากนะครับแต่ แม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับสามีก็ไม่ได้อยู่นะครับนะสามีไม่อยู่นะครับนะอาจารย์ก็เลย บอกบุญก็ช่วยคนมันได้บุญอยู่แล้วครับท่านสมาชิกนะ ลูกเขาแค่หกเดือนเองนะครับหกเดือน แม่ให้นมไม่ได้นะครับเลือดจางหมอ ไม่ให้นมนะครับนะก็เลยต้องโหถ้ากินนมผงนี่เปลืองนะครับท่านสมาชิก นี่ครับนี่คนนี้นะครับเขาก็เป็นสมาชิกของอาจารย์นั่นแหละนะครับขอความช่วยเหลือมานี่ ตัวน้อยนมไม่มี เขาเลือดจางนะครับขอความช่วยเหลือมานะครับ นม นี่นมยี่ห้อนี้ นะครับนมยี่ห้อนี้นะครับนะ นมยี่ห้อนี้ ยี่ห้ออะไรนี่นะครับนะเดี๋ยวอาจารย์ให้แอดมินนะครับใครรวบรวม ใคร ใครไม่ซื้อก็ ให้คนเล็กก็น้อยก็ได้นะครับเข้าบัญชีอาจารย์ก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์ก็เวลาส่งก็คงจะเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับแอดมินว่างพอดีนะครับให้ไปจัดทั้ง ทั้งแพมเพิร์สแล้วก็นมนะครับนมจัดส่งไปให้นะครับที่จังหวัดเลยนะครับที่จังหวัดเลยนะครับนะใครจิตศรัทธาก็นี่ครับ นี่ครับบัญชีอาจารย์ก็ได้นะถ้าท่าน ถ้าโอนเข้าบัญชีอาจารย์ก็ได้ไม่ ไม่บังคับใครทั้งสิ้นนะครับความช่วยเหลือมนุษย์นะนี่โทรถามได้นะครับนี่นี่ที่อยู่เขานะครับท่านสมาชิก นี่ครับนะนี่ที่อยู่ก็ให้มาที่อยู่นะครับ จังหวัดเลยนะครับนะ แม่เลี้ยงเดี่ยว เดือดร้อนหนักนะไม่มีแพมเพิร์สให้ลูกไม่มีนมเอานมให้ลูกก็ไม่ได้เพราะเพราะตัวเองเลือดจางนะครับไม่สบาย แม่เลี้ยงเดี่ยวผัวก็ทิ้งว่างั้นเถอะนะครับนะก็ทิ้งนะครับนะเนี่ย แค่หกเดือนเองครับนี่ น้องน่าสงสารมันน้องรู้สึกจะเป็นผู้หญิงด้วยนะครับน่ารักด้วยนี่ หกเดือนเองนี่ไม่สบายนอนอยู่โรงพยาบาลด้วยนะครับนะ นอนอยู่โรงพยาบาล นี่ อยู่ในไลน์นึงอยู่ในไลน์กลุ่มอาจารย์นะครับเนี่ยอยู่ไลน์กลุ่มนี่ นี่ เขาไม่กล้าลงในกลุ่มก็เลยแชทหลังบ้านนะครับก็กลัวสมาชิก ว่านี่ไงนะครับนะ น่าสงสารนะครับอาจารย์ได้จะจัดไปให้นะครับ ก็บ้านใกล้ๆแฟนอาจารย์นั่นแหละจังหวัดเดียวกันนะครับเดถ้าจะเดินทางไปทางนู้นเดี๋ยวอาจารย์จะไปแวะเขาหาเขานะครับนะอาจจะของไปให้ถึงบ้านเลยนะครับนะถ้ามีโอกาสได้ไปนะครับนะ นี่ นะครับนี่ที่อยู่เขานะครับนี่เบอร์โทรสอบถามได้นะครับสอบถามได้ ทางที่ดีเป็นของดีที่สุดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การโอนการอะไรมัน บัญชีเราไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ไม่เออเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันคอลเซ็นเตอร์มันเยอะท่านเจ้าชิกนะถ้าเป็นของไงดีนะครับเราเช็คได้นะครับนะ นี่เป็นของไม่อยากให้วางบัญชีอื่นนะครับปลอมแปลงมานะครับ นะครับ ใครจะซื้อก็นี่รับที่อยู่ตรงนี้นะใครไม่สะดวกก็ช่วยคนละเล็กละน้อยนะครับบัญชีอาจารย์ก็ได้นะครับนะจะสมทบไปส่งไปให้ น่าสงสารนะครับแพมเพิร์สกับนมนะครับสองอย่างนะครับนะใครจะให้อย่างอื่นก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะ ตอนนี้เขาลำบากมันเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะก็เหมือนเราทำบุญน่ะ นะครับเหมือนทำบุญน่ะโอ้โห คนตกทุกข์ไร้ยากนี่นะครับนะอาจารย์ก็ ช่วยกับ ท่านจะพิกนี่แหละทุกทำบุญทำอะไรก็ร่วมด้วยกันนะถึงหวยเข้าบ่อยไงนะครับวันนี้นี่ก็จัดให้เก้าชุดนะจากยี่สิบเก้าชุดเอ้ยยี่สิบเจ็ดชุดนะครับนะ ร้อยสิบหน่วยนี่ใครถามหาบัญชีก็แคปหน้าไว้นะครับนะจะร่วมเพราะว่าอาจารย์ก็ ทำโรงพยาบาลสงฆ์อยู่เรื่อยนะครับนะเดี๋ยวก็จะเดินทางไปทำบุญอีกอาทิตย์นี้นะครับท่านจะมาจิกนะรวมไปไปทำบุญอีกนะครับต้องทำบุญอยู่เรื่อยนะครับถ้าไม่งั้นหวยไม่เข้าบ่อย <laughs> เพราะให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ เนี่ยนี่ไงเต็มเต็มเลยเนี่ยลาวเข้าสองลาวเลยเห็นไหม นะจังหวะนี้นะครับเนี่ย นะครับนะ แล้วเจตใจจะทานะครับก่อนอื่นก็เช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆติดตามไว้นะครับนะติดตามไว้นะครับวันนี้ให้ตัวเลขเลยนะครับนะอาจารย์นิรนามให้มาเลยสามหลักแล้วแต่ให้ในกลุ่มแล้วแหละนะ ทั้งหมดตรงๆเข้ามาแล้ว สิบกว่างวดไว้นี่กี่งวดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะอาจารย์คัดเลือกอย่างดีแล้วนะกล่าวว่าคัดแล้ว เป็นร้อยๆสูตรเอาแค่นี้นะครับที่อาจารย์นิรนามมาเป็นร้อยๆสูตรเลยบวชหมองนะครับ <laughs> ท่านจะไปชี้เอาตัวเลขไปเลยนะ ระหว่างนี้นะครับนะยี่สิบเจ็ดชุดตรงๆนี่เข้ามาแล้วติดติดแต่สิบ เอ็ดงวดเลยไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองงวดติดติดนะครับงวดนี้ระหว่างถ้ายิงหมดมันจะได้ยี่สิบเจ็ดชุดตรงๆนะครับนะแต่ไม่ต้องยิงแล้วอาจารย์คัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเก้าชุด ท่านจดไว้เลยแคปไว้เลยนะนี่หวยรัฐบาลไทยนะไอ้นี่รัฐบาลไทยนี่ ให้เรียบร้อยแล้วสามเจ็ดสอง สามเจ็ดห้า สามเจ็ดแปด ห้าเจ็ดสอง ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดห้า แปดเจ็ดแปดระวังนะครับนี่มันเขามันค้างอยู่นะครับ <laughs> หวยตัวนี้ค้างอยู่นะครับนะหวยมงคลมันค้างอยู่นะครับนะนี่เก้าชุดแคปหน้าเลยให้แล้วไม่มีกักไม่ต้องไปรอลีลามากไม่ต้องมีกักไม่ต้องกักไม่เกิกเลยนะครับให้แล้วนะเก้าชุดตรงๆ จะกันแค่โต๊ด <laughs> จะกันโต๊ดไว้หน่อยนะครับนะนี่ให้แล้วนะไม่มีกักถือเก้าชุดตรงๆนี่ถือว่าน้อยนะหวยเก้าพันประตูนะสามตัวเต็งนะครับ พันประตูนะครับนะแต่อย่าลืมช่วยมนุษย์ทาง ทางโลกมนุษย์ด้วยนะโลกเพื่อนร่วมโลกว่างั้นเราเกิดมาเลยในโลกนี้ก็เพื่อนเป็นเพื่อนร่วมโลกเท่านั้นนะครับนี่ใครจะช่วยนมนะครับหรือแพมเพิร์สนะสิ่งของอื่นให้แม่รู้เดียวเขาเดือดร้อนมากนะครับนะไม่สบายอยู่โรงพยาบาลลูกก็ไม่สบายแม่ก็ไม่สบาย <laughs> นะครับนะโอ้ เพราะว่าทางนู้นเขาคงจะช่วยมาเยอะแล้วนะครับนะ แค่หกเดือนเอง ยังไม่ยังไม่ได้คานมั้งเนี่ยยังไม่ได้ดอแตะเลยนะครับหกเดือนนะครับนี่ ขอความช่วยเหลืออาจารย์ก็เลยรวบรวมนะครับรวบรวมมา นี่แหละสมาชิกก็ให้มาเป็นบางส่วนได้จะไปซื้อที่ห้างแล้วครับนะเดี๋ยวให้มินจัดส่งไปให้นะครับนะจัดส่งไปให้นี่ที่อยู่เขานี่เบอร์เขานะครับนะที่นี่นี่เบอร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ถามสอบถามได้นะครับ นะครับนะผมนะ นี่เอาหวยนี่วันที่หนึ่งเนี่ยจะได้เฮงๆด้วยทำบุญแล้วต้องมีโชคนี่ แคปหน้าจอไว้เลยนะ เราไม่ต้องลีลาหรอกให้ไปก่อนเลยนี่นี่นี่แหละอย่างนี้แหละแม่นละนะได้ทำบุญแล้วแม่นละนะเออไม่ต้องไป รอกดรอกดแปดแปดเก้าเก้าสิบสิบศูนย์ศูนย์ ไม่ต้องกดแล้วให้ไปเลยนี่มันจะถูกก็ถูกเหมือนหวยลาวนี่ไหมเนี่ยไม่ต้องไปนั่งรอเสียเวลาเนี่ยนะครับไปรออยู่นั่นแหละรอจนเหงื่อแห้งก็มาหายจ้อยไปเลยระวังนะบอกเตือนให้หวังดีนะครับเขาให้กดลิงก์อ่ะแล้วไปกดลิงก์นั่นน่ะมิจฉาชีพไลฟ์สดแล้วกดลิงก์ระวังนะครับบัญชีหายทั้งบัญชีนะบอกไว้ก่อนนะหายหมดนะคอลเซ็นเตอร์ไปกินหมดนะครับนะเอออย่าไปซีซัวนะครับที่ว่ากดลิงก์อ่ะกดเข้ากลุ่มกดลิงก์น่ะเนี่ยไลฟ์สดอ่ะไลฟ์ไลฟ์สดอ่ะระวังไอ้ไลฟ์สดอ่ะนะครับไลฟ์สดตัวตัวดีล่ะครับนะท่านสมาชิกนะอย่าไป กดซีซัวนะครับบัญชีท่านหายหมดนะนี่แคปมาเลยนะครับแคปมาเลยวันที่สิบหกสิงหานี้ สามตัวให้แล้วไม่มีกักนะ ให้แล้วไม่มีกักนี่เก้าชุดให้ นี่ใครจะทำบุญซื้อนมให้ลูกไอ้ให้ ให้ ให้น้องให้น้องนะครับไอ้หกเดือนไม่สบายยังตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะทั้งแม่ทั้งลูกนะครับนะแม่เลี้ยงเดี่ยว ผัวทิ้งว่างั้นเนี่ยบอกตรงๆเลยนะไม่อายนะอาจารย์หนูไม่อายหรอกผัวทิ้งว่างั้นเนี่ยนะครับน้องเห็นสงสัยร่างกายแม่ลูกไม่อ่อนแรงผัวโอ้ก็คอยนะคนเราเนาะ อยู่กันมานี่เนาะ มันทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วยนี่ ใครไม่อยากเจ็บได้ไข้หรอกเนาะคนเรามันก็อ่อนแอเขาเลือดจางด้วยนะครับนะ นี่นะครับนี่ผลบุญนี่ผลบุญท่านทำแล้วนี่ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับนะขอนี่แคปหน้าจอเลยท่านสมาชิกนะนี่ จานวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละจะไปซื้อแล้วก็จะส่งไปเลยให้ไปส่งไปเลยนะครับทั้งแพมเพิร์สทั้งนมนะครับจะส่งไปให้นะครับนะท่านที่ร่วมทำมาที่ ร่วมทำมาขอโมทนาสาธุขอให้ผลบุญนั้นย้อนกลับให้ท่านสมาชิกและครอบครัวจงมีความสุขความเจริญเงินทองย้อนไปเป็นล้านล้านเท่า นะครับนะเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้านล้านเท่านะครับผมขอให้ความสุขมีความสุขความเจริญนะขอให้นางฟ้าน้อยนะเดี๋ยวก็ได้นมแล้วรอหน่อยอาทิตย์หนึ่ง <laughs> ไม่ถึงอาทิตย์หรอกเสาร์อาทิตย์นี้แหละนะอาจารย์จะจัดส่งไปให้นะครับนะขอให้โชคดีมีชัยนะครับแคปหน้าจอด่วนสวัสดีครับ